สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สภาพพ่อได้รถ
มื้อนี้พาพี่น้องมาลุยกับอัน ทีมงานอย่างเนี่ย
งานการไทยเจ้า
ทีมงานสมานชัยครับ
ทีมงานสมานชัยทั่วโอ้เมนครับ แมคโครนะครับผม โอ้บอกถือว่าผิด
อันนี้ก็เตมามันเด้อ
นี่ครับ อันนี้งานลอก หน้าดินครับผม กับแมคโครนั่น เค เก้าขีดสาม ซูเปอร์ซีรีส์นะครับผมของคูบูต้านะครับผม นี่ครับ อืมพี่น้องเป็นงานลอกอัน หน้าดินเนาะครับผม กับรถดำกระป๋องรถดำน้อยนะครับผม
นะคนไหนคนนี้
ทีมงานเพื่อนนะครับผม
ไอ้ตวง
แล้วยังเที่ยวเราไหมเนี่ย
แกไปใช่ครับสิบเที่ยว
แค่ไปจะสิบเที่ยวเที่ยวจักบาท
ไอ้รถทัวร์ประจำนู้น ถึงสอบ
เฮ้ยจะตอกกันต้องมาในวัน ฮะ
นี่เราตื่นจะใส่กระดาษ
ตอนจิมตัวเองเลยนู่น
สปกรนั่นนะ
เที่ยวละสามร้อย อ๋อเที่ยวละสามร้อยครับพี่น้องครับ
ในกันเยอะไว้ประหยัดน้ำมันจอดเทียบข้างดื้อรถ นั่นเอง
นี่ครับพี่น้องครับผม เป็นคูโบต้านะครับผมตัวนี้ อุ้ยเจ้าประจำครับผมกับรถอัน คันเขียวนะครับมือนี้ครับผมรถดำก็มีอยู่ ที่มาแลนนี่ก็มีอยู่สามคันนะครับผม กะ กะดินก็ไม่ได้ขุดแล้วเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าขุดตามอัน อันนั้นนะ ลอกเอาหน้าดินซื่อๆครับผม เครื่องเป็นเครื่องสามสูบนะครับตัวนี้ครับผม รุ่นสามตันนะครับผมของคูโบต้านะครับผม เมื่อกี้กะ ทีมงานเพิ่นกะมาอันนั้นอยู่ ครับ คันนี้จอดถ่าอยู่นะครับผมจักน้อยกับซีเด อันนั้นครับผมหาที่ลงดินนะครับผม นี่ครับ อันนี้คนขับกระจ้างมาต่างหากนะครับผม เพราะว่า ต้องกดใบไว้นะครับผมเพราะว่าการ ลด เพื่อในการทรงตัวมันดีขึ้นนะครับผม ใส่ใบแอนเกตนะครับผมกด กดไว้นะครับผมการโยกเยกนะครับผมเนาะ อันที่เคยเห็นเมื่อนั้นที่ว่าเป็นใบข่างนะครับ ที่ถอดออกแล้วครับผมเพราะว่าตัวนั้นเป็นใบ แต่งขอบสระนะครับผม กันสไลด์นะครับผมตัวนั้น ฟันหักไปสี่หนึ่งแล้วครับผม <laughs> ฟันหักสี่หนึ่งครับผม ผู้ใดอ๋อ เจ้าของทีมากครับผม หนาสิเต็มเลยแล้วครับพี่น้องครับผม ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับผม กับคูโบต้านะครับผม เค เอ็กซ์ เก้า หนึ่งขีดสามครับผม Super Series X นะครับตัวนี้ครับผม เต็มแล้วครับผม มาอันลอกกันดอนนะโอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้นะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม